คนใคร,รถถูกรถแพงกว่าติดไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโววันเนื้อใครเกียมตัวเสมอสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก่งมาเรกเกเรเซเพลเรียนไม่จบแม่กูร้องไห้ดากูไอลูกบัดซบไม่โรงไม่เรียนแลด้เดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังวันแรกค่าแรงหนึ่งบาทผ่านทุกผ่านร้อน้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุบตาไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืบ,บนพราสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังทับสัทธาไม่เป็นดังฟัน จยผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัตฐานณะตอนนี้ดีเหลือกเกินกับครึ่งชีวิตที่ผเชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยกูไม่ได้ว่าคอนเฟิร์มจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตลักตามหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีคอยอยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำใด มีคนรักต้องมีคนเกลียดน,น้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจมยามได้ดีคนอินชาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นศพไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับสัทธ์ไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดหวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังเยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทา ่เป็นนัอย่าผิดหวังไอ้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับหลัง